สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับหัวแร้งอันนี้ฟรีกันค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะสามารถรับได้ฟรีเนี่ยจากใน map นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือบนนะคะเขาจะมีเขียนคำว่าเมนูค่ะ สามารถกดเข้ามานะคะ แล้วก็มากดต่อค่ะคำว่า Season Progress นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นซีซั่นนะคะ แล้วก็จะมีพวกของรางวัลด้วยค่ะ ซึ่งอีเวนต์อันนี้นะคะเขาจะหมดลงเนี่ยในอีก 34 วันนะคะ ทุกคน ตรงนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องทำ tier เนี่ยเล่นเกมฟุตบอลนะคะแล้วทำ tier ให้ได้ tier 10 ค่ะ จึงจะสามารถปลดล็อกนะคะแล้วสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ ทางด้านบนนะคะเขาก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าซีซั่น1นะคะ tier ที่เท่าไหร่ค่ะ โดยเรานะคะจะต้องเล่นฟุตบอลเนี่ยเฉพาะซีซั่น1นี้เท่านั้นนะคะทำ tier ให้ได้ tier 10 ค่ะ แล้วก็ทางด้านขวานะคะก็จะมีนะคะระยะเวลาบอกค่ะว่าซีซั่นนี้นะคะจะหมดลงในอีกกี่วันนะคะ วิธีการเล่นฟุตบอลนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะคะ ตามปกติเลยนะ ฝั่งทีมสีแดงนะคะ แล้วก็ฝั่งทีมสีน้ำเงินด้วยค่ะ โดยในการเก็บสะสม EXP นะคะ เพื่อให้ได้ tier 10 เนี่ยไม่สำคัญนะคะ ว่าจะเล่นเกมแพ้หรือชนะค่ะ เพราะว่า EXP นะคะเขาเนี่ยก็จะมีการสะสมไปเรื่อยๆค่ะ ในระหว่างที่เราเล่นเกมนะคะ อย่างอันนี้นะคะ พอจบเกมมาเนี่ยมันก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าเราเนี่ยได้แต้มนะคะ เพิ่มเท่าไหร่ค่ะ พอเรานะคะตรวจสอบที่ progress เนี่ยมันก็จะมีบอกนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย tier ของเรานะคะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วค่ะ อย่างของเรานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนนะคะเล่นแบบนี้วนไปค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สะสมให้ได้ tier 10 ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะไอเทมเนี่ยก็จะถูกปลดล็อกนะคะ พร้อมกับของฟรีเนี่ยเราก็จะได้รับมันด้วยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ